สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะมาพูดคือเมื่อคืนครับพี่น้อง หล้าน้อยและวงสาวน้อยไปเล่นอยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มีวงหมอลำหลายพี่น้อง มีวงหมอลำเยอะมากๆ แม้กระทั่งบ้านแพง จากที่เฮาเบิ่งคอนเสิร์ตการกุศลแล้วก็มีประมาณห้าวงไปแล้ว ป๊าดพี่น้อง นี่คือความสุดยอดของอำเภอและจังหวัดมหาสารคามที่เพิ่นก่อตั้งวงหมอลำขึ้นมา ต้องยอมรับว่าเป็นจังหวัดที่มีวงหมอลำหลาย และผมจะย้อนกลับไปว่าผมเป็นคนหนึ่งอยู่ปู่บ้านปู่ครับ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ที่ผมเคยไปสัมผัสหรือผมเคยไปเล่น หมายถึงไปยามพี่น้องนะ เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเพิ่นมักม่วนเด้จังหวัดนี้ เวลาเพิ่นจ้างวงดนตรีจ้างเครื่องเสียงแห่นั่นแห่นี่ เพิ่นสิ โอ้ เฮ็ดคักอีหลีครับพี่น้อง แห่กันบึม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 เลยเครื่องเสียง คือผมก็เลยไม่แปลกใจจากวันนั้นถึงวันนี้ ผมมานั่งพิจารณาว่า อ๋อ จังหวัดนี้เพิ่นมักม่วนนะครับพี่น้อง มักม่วนอีหลี สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อคืนคือหยังครับพี่น้อง จังหวัดมหาสารคามที่ผมเว้าไว้ข้างต้นว่าเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่วงเยอะ แต่แปลกใจไหม ในเมื่อจังหวัดนี้มีวงดนตรีเยอะ หมอลำเยอะ แต่ว่าเวลาสาวน้อยไปเล่น หรืออุ๋งอิ๋งไปเล่น FC ให้การต้อนรับเยอะมาก เป็นหยังคือว่าหลาย ทั้งๆ ที่วงดนตรีเขาดูคนเฮากัน ถ้าเบิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็มีบ้าง โอ้ เบิ่งแล้วบ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยไป หรือบ่ไป เบิ่งดูแล้วจังซี้นะ มันจะมีประโยคคำถามขึ้นมา หรือคำพูดออกมา แต่ว่าวงสาวน้อยหรือหล้าน้อยไปเล่น พี่น้องทางจังหวัดมหาสารคามให้การต้อนรับ แม้กระทั่งเมื่อคืนอำเภอวาปีปทุม เขาให้การต้อนรับได้อย่างดีและเยอะเหมือนเดิม แสดงว่าหล้าน้อยปังอีหลี หล้าน้อยดังอีหลี ดังแบบจริงๆ ไม่ใช่ว่าดังเล่นๆ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือวงดนตรีหรือหมอลำที่ดังมากๆ FC ทุกพื้นที่ให้การต้อนรับเสมอ บ่มีว่าสิน้อยลงเลย มีแต่หลายไปหน้า มีแต่ม่วนไปหน้า นี่คือความสุดยอด พี่น้องเบิ่งแล้วเป็นจั่งใด จนกระทั่งผมได้โทรไปถามพี่น้องทางวาปีว่าได้ไปเบิ่งบ่เมื่อคืน สาวน้อยไปเล่น เพิ่นตอบว่าไปเบิ่ง หลายท่านไปดู หลายท่านก็ยัง พี่น้องเนาะ คนหลายก็บอก มีคนหนึ่งเว้าแทรกมา โอ้ย วงเคยแต่ได้ยินว่าสาวน้อย สาวน้อย มีนักฮ้องตัวน้อยๆ อุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่า ไปเบิ่งเมื่อคืนม่วนหลาย อันนี้คือเสียงแทรกเข้ามา พี่น้องอยู่กันหลายคน ก็เว้ากันจ้อแจ้เนาะ ลูกหลานโทรไปยาม นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินและประทับใจว่า ป๊าด นี่คือการให้การต้อนรับ นี่คือการสนับสนุน FC หลายท่านเคยได้ดู YouTube FC หลายท่านยังไม่เคยดูหน้าเวที พอได้ยินว่าไปเบิ่งหน้าเวทีเพิ่นว่าม่วนหลาย ม่วนคัก เห็นหล้าน้อยยิ้ม บางคนยังบอกว่าเห็นหล้าน้อยยิ้มมา โอ้ย ยิ้มนำก้นเพิ่นว่า คือความสุดยอด พี่น้องเป็นจั่งใด นี่คือความสุดยอดที่หล้าน้อยกำลังจะสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้พี่น้องเฮาได้เห็นครับพี่น้อง นี่คืออุ๋งอิ๋งครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หล้าน้อยเป็นสัญลักษณ์ของวงสาวน้อยไปแล้วครับพี่น้อง ความสุดยอดของหล้าน้อยที่มอบให้แก่ FC หลาย ๆ ท่าน หลาย ๆ ท่านจ้างวงสาวน้อยมา ต้องมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าวันหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นแล้วบ่มีหล้าน้อย นั่นคือทางเจ้าภาพและกระทั่งเจ้าของบริษัท เจ้าของวงมีปัญหาแน่นอนครับพี่น้อง เป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว เพราะทุกคนไปดูสาวน้อย ก็คือต้องมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นภาพบรรยากาศที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าให้ฟัง และพี่น้องทางวาปีครับพี่น้องเว้าให้ฟัง คือบ้านเกิดของพ่อผมก็คือบ้านปู่บ้านย่านั่นแหละครับพี่น้อง ประเด็นต่อมาสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนั่งฟังครับพี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตบ่ เคยนั่งฟังเพลงเพลงนี้บ่ เพลงเพลงนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอาจสิเว้าดูไปจักหน่อย แต่ว่าผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านฟังแล้วมีความสุข ผมกำลังจะบอกหยังว่าผู้บ่าวคนแรก พี่น้องสังเกตเด้อ ดนตรีและจังหวะช่วงแรก ขึ้นมา ตึงตึงตึง เล่นไปสักพัก ถ้าเพลงผู้บ่าวคนแรกหรือวันต่อไปบอสโจทำเพลง อันนี้คือบ่ได้ว่าเป็นผู้จัดการ แต่คือแนวทางความคิด ผมว่ามันน่าสิจวดนะครับพี่น้อง เพลงขึ้นต้น เนื้อหาเพลงขึ้นต้นคล้ายๆ ผู้บ่าวคนแรกล่ะ พี่น้องลองไปฟังเบิ่งดีๆ จังหวะขึ้นมาจังซี่ปุ๊บ ช่วงแรกอาจสิฮ้องช้าไปไปไปจักหน่อย พอจักหน่อยให้ขึ้นเร็วแล้วก็สปีดเร็วไป มันจะเป็นการร้องเพลงแนวทางสไตล์ว่าเปิดคอนเสิร์ต สังเกตบ่ เวลาเฮาไปเบิ่งคอนเสิร์ต ศิลปินที่กำลังดังช่วงแรกๆ เขาสิฮ้องช้าช้าช้า เสร็จแล้วจักหน่อยเขาสิไปใส่จังหวะเร็วนะ เนื้อเพลงก็เหมือนกัน พี่น้องมาลองไปฟังผู้บ่าวคนแรกก็ได้ครับพี่น้อง เนื้อหาเพลงช่วงแรกๆ เด้อ จังหวะแรกๆ ตึงๆ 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 ไป พอเล่นไปจักวรรคสองวรรคสามวรรคปุ๊บ แล้วใส่จังหวะเป็นเพลงเนื้อ เป็นเพลงเร็วขึ้นไปนะ สิมันเด้ หมายถึงถ้าแต่งเพลงครั้งต่อไป ถ้าทำแบบนี้ได้ ผมว่าม่วนเด้ เนื้อหาจังหวะดนตรีช่วงแรกๆ ของผู้บ่าวคนแรกถือว่าม่วนเด้ ม่วนเลยแหละ ช่วงแรกเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เฮาใส่จังหวะเร็วต่อนะ หมายถึงแต่งเพลงต่อไปช่วงขึ้นต้นให้เหมือนคล้ายๆ ผู้บ่าวคนแรก แล้วก็ใส่เพลงจังหวะเร็ว มันสิจวดจ้าดคือศิลปิน ผมเชื่อเลยว่าคนไปฟังหน้าเวที วัยรุ่นไปฟังหน้าเวที สิม่วนนะครับพี่น้อง ขึ้นมาจังหวะดนตรีบ่แม่นเฮาเกินหมอลำนะ หมายถึงขึ้นจังหวะคล้ายๆ ผู้บ่าวคนแรก พี่น้องลองไปฟังว่าสิแม่นความผมว่าเบิ่งบ่ ฟังเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้ไปฟังเบิ่ง เพราะว่าช่วงแรกๆ ขึ้นมาจังหวะตึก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  ช้าๆ เสร็จแล้วก็สิเป็นจังหวะตึกตึกตึกเร็วๆ ไปเลยนะ มันสิจวดนะ มันสิออก หรืออาจจะเร็วขึ้นไปคล้ายๆ ว่า ชีวิตเมียเช่าก็ได้นะ นี่คือดนตรีมันจะน่าสิไปสั่น มันสิม่วน หมายถึงถ้าแต่งเพลงไปได้ ผมว่าสิจวดแน่นอนครับ ม่วนแน่นอน คือผมว่าแล้ว ผมเบิ่งแล้ว คนหน้าเวทีน่าจะชอบจังหวะโจ๊ะโจ๊ะแบบนี้นะครับพี่น้อง ไหลไปนะ ม่วนๆ นะ สไตล์สาวน้อย เพิ่นมักสไตล์สปีดสปีดอยู่แล้วนะ 4 คูณ 100 ภาษาบ้านเฮาเนาะ นี่คือความสุดยอดที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด แล้วไปดู FC ครับพี่น้อง เมื่อคืน ป๊าด อบอุ่น พี่น้องอย่าลืมว่ามหาสารคามคือจังหวัดหยัง แม่นบ่ครับพี่น้อง ลองไปวิเคราะห์ดีๆ สารคาม ขอนแก่น อุดรนี่คือจังหวัดหยัง ไปลองวิเคราะห์ แต่ที่แน่ๆ สารคาม เอาง่าย บ้านแพงบ้านเดียวเนี่ย วงหมอลำจักวงเอา สารคามเป็นจังหวัดหนึ่งที่คณะหมอลำหลายแฮง แล้วถามว่าคนสารคาม เขาต้องชอบดูหมอลำ เสร็จแล้วชอบดูไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าดนตรีหรือหมอลำไปเล่นบ่อยๆ บางคนก็บ่ค่อยเบิ่ง แต่ว่าวงสาวน้อยไปเล่นบัดนี้ อิหยังเกิดขึ้น หล้าน้อยไปเล่น สาวน้อยไปเล่น FC มหาสารคามยังหลาย แสดงว่ากระแสความปังความดังของหล้าน้อย โอ้ สุดยอดเด้อครับพี่น้อง คันบ่สุดยอดเนี่ย FC บ่หลายปานนี้ หลายท่านอาจสิแม่นแล้ว หมอลำสารคามอาจจะมีวงหลาย แต่บ่เคยได้เล่นบ้านเจ้าของ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือผมกำลังจะพูดให้ฟังว่า สารคาม <laughs> วงหลายก็แม่นความอีหลีล่ะ แต่ว่าสุดท้ายคือล่ะ คำว่าดัง แต่ว่าผมเบิ่งแล้วคือคนสารคามนี่มักม่วน เพราะว่าแฟนของลูกลุงนะครับ เพิ่นนั่นเฮ็ดเครื่องเสียง ป๊าด ทางพุ้นเขาเล่นเครื่องเสียงกันแฮงดี ดังดีปังดีอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มักม่วนมักจวดหลาย คือมหาสารคาม คือความสุดยอด แต่ว่าผมเบิ่งแล้วความปังความดังของหล้าน้อยสุดยอด ขนาดเป็นมหาสารคาม เป็นจังหวัดที่หมอลำหลาย แต่เวลาสาวน้อยไปเล่น คนก็ให้การตอบรับเยอะมาก นี่คือความสุดยอดความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือความดังความปังของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่พร้อมที่จะนำเสนอดีๆ สิ่งดีๆ FC ได้รัก ความปังความดังเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ หล้าน้อยแฮ่งม่วน เมื่อคืนนี่ โอ้ย ผมเบิ่งแล้วสุดยอด เป็นจังหวัดที่มีหมอลำเยอะ แต่ว่า FC ให้การตอบรับ แสดงว่าเพิ่นมักเพิ่นฮักของเพิ่นแฮง เพิ่นติดตามและให้กำลังใจหล้าตลอด ความปังความสุดยอด ขอให้หล้าน้อยและวงสาวน้อยปังๆ ตลอดไปครับผม สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ขอ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆ ตลอดไปครับ